สวัสดีครับ ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ที่บ้านนอกเราวันนี้จะเอาข้าวไปขายเด้อเพื่อนๆเอาข้าวไปขายวันนี้กำลังจะตักข้าวใส่รถเนาะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศด้วยกันเลยเนาะเพื่อน นี่ จะถอยได้ไหมรถ <laughs> ดินเปียกนิดนึง วันนี้ยังไม่ได้ไปตากข้าวเจ้าของเลยมัวแต่ไม่ดูคนอื่นก่อน <laughs> โอ้ขออนุญาตนั่งก่อนเดินเพื่อนตักข้าวเมื่อวานเมื่อยจน <laughs> เอาแต่ที่อยู่ในลานตากข้าวนะเอาไปขายอันที่ใส่กระสอบก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเจ้าของดูก่อนเนาะ โอ้จะถอยได้ไหมวันนี้ <laughs> คนถอยรถยังไม่ค่อยเคยขับเท่าไหร่ถอยไม่เป็น <laughs> โอ้เนาะ ได้ไหมวันนี้ได้ไหม <laughs>
โอ้ย ได้กับบาน
อั
เกิดให้
นของทองนี่อยู่ตะลวกพัง อันทองนี่อยู่เต้า อยู่ อันทองนี่ตัวจะดังจะ
แต่นี่นึกจะ
อ๋อ ถ้าจะยั่วตานะก็ต้องเรียนเต้า
เรียนใต้นะ
อยู่แต่น้องเรียน
เมตรห้อย
เม็ดออกสกีบเด้อ
ผมไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน
เอาไปขายทั้งหมดเลย
ไปเรียน
ทั้งกระสอบทั้ง
อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน งานช้างยังไม่ถึงบ่ เริ่มวันไหนไม่รู้วันที่16บ่
ไม่อยาก
ลืมถาม
เต้า นึกว่ามันกืนเลยว่ามันกืน
ตักคนเดียวเด้อเพื่อนวันนี้ <laughs> ลงมาลงมาคัน
แล้วจะลงตรงทางไหนล่ะ
ลงข้างๆตัวนั้นเลยลงไปทางนู้นอ่ะ
มันมีร้อนอยู่
ลงไปลงไป ฝุ่นข้าวมันคันนะ ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทำไม เอาไปขายทำไมข้าวเงิน มีเยอะแยะแล้ว <laughs> โอ้มีแต่คนช่วยดูไม่มีคนช่วยตากวันนี้ <laughs>
ไม่ต้องตากแล้ว
ฮะ ไอ้โจ๊กก็ต้องรถถอยหนังบารถบ่ <laughs> ที่มันยอมตัวโรงเรียน เก็บไว้ทำไมเก็บไว้รอบหนึ่งแล้ว <laughs> กินมะโกลประมาณดมห้อยสุกไง
ยั่วบอกพารถรถ
อ๋อ ค่ารถจรด
รถรถพอดับทาง
ไอ้ถ้าตามต้นถ้าตะบองค่ารถจรดเลย ขายไปจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าวเด้อเพื่อนๆวันนี้ เจ้าของบอกว่ายังไม่จ่ายค่ารถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเขาตาหนังทนากับพ่อเด้ง <laughs> โอ้มันจะเสียงตอนเช้าเด็กยังไปโรงเรียนเนาะ เสียงดังนิดนึงเสียงเข้ามาเนาะ ตอนนี้คนตักข้าวตักคนเดียวเพื่อนๆเจ้าของรถไม่รู้อยู่ทางไหน ทางนู้นก็ตากข้าวเหมือนกันเพื่อน